อุ้ยนี่ล่ะตำปลาเป็นตะกินแห้งแซ่บก็ตำบักฮุงกับแม่ค้าละค่ะ
<laughs>
เบิ่งจากโคกแล้วนะสิแซ่บสุดยอดเลยค่ะ เด็ด
โอ้คนหลายแห้ง
ร้านส้มตำเรนูจ้า
เมืองอุบลเมืองอุบลคุณแม่เปิดมาจากปีแล้วครับ
อันนี้อีหยังจ้ะนี่
มกเห็ดจ้ะ 20 แล้วครับ
มกเฮ็ด
20 ปีดาว
ปอเปิดมาแล้ว 20 ปีปอ
เราเปิดมา 20 ปี
ใช่แล้ว
เบิ่งจากโคกแล้วนะสิแซ่บสุดยอดเลยค่ะแซ่บก็ตำบักฮุงกับแม่ค้าละค่ะ
<laughs> โอ้เบิ่งดีละมึงดาว โอ้
เอาเผ็ดๆหน่อยเนาะจึงอร่อย
เพชรแสบดากว่าแม่
<laughs>
เผ็ดเข้าก็พอ
อันนี้คุณแม่เล่นโน่บ่
แมน
โอ้โอ้นี่ซื้อร้านตามคุณแม่เลยบ่โอ
แมนค่ะ
คุณแม่คืองามแถมมีเคล็ดลับอย่างคือ
้
แมนบอก
หนางามแท้โอ้
เอ๊ะมาสิงามเท่ากูมาซื้อ
ย เอิญคุณแม่บ่ได้ดักเอิญคุณพี่
<laughs> โอ้บางทีเราตำแบบ
ไม่สิขายเป็นอันนี้ตำป่าสุดแซ่บอร่อย
โอ้บางดาวตำปลาตำปลา
โอ้ยนี่ล่ะตำปลาเป็นตะกินแห้ง
พ่อบอกพี่เอ๋
เธอสร้างตำอย่าง
เขาสั่งตำปลานี่ล่ะจ้ะ
บ่ ปา
ผู้ใดสั่งคือสั่งหลายแท้
ด
ข้าวเหนียวปะคะ
เอาข้าวสวยจ้ะ
เอาข้าวสวย
สวยเนาะ
จ้ะข้าวสวยสอง้
โอ ยเฮ้ยดาวเอาสิเลยบ่
อันนี้
อันนี้คือที่เด็ดของร้านนี่วะ
แมนกินกับตำบักฮุงแกงเห็ด
เอาน้ำอะไรเอ่ย
เอาน้ำเปล่าจ้ะ
อันน้ำเปล่าครับ
จวกเลยบ่ลุงจวกเลยเด้อ
จัดเลยจัดเลย
เบิง กากหมู แคบหมูกับตำบักฮุงอุ้ยตำป่าน่ากินมากส้มตำเรนูจ้าอยู่ที่เมืองอุบลค่ะมาเด้อกินตำบักฮุงแซ่บๆอันนี้เป็นเมนูตำปลาจ้า
อันนี้ ชื่อ อยู่เมืองอุบลนะ เดี๋ยวให้เบิ้งเด้อ
นี่
ตำปลาตำปลา
มีหอยเซอรี่หอยเซอรี่
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นเห็นตำบักฮุงบ่ได้ชีวิตฉันขาดตำบักฮุงบ่ได้จ้ะ
หิวเก่า ตำป่าแล้วคุณแม่เขาตำแบบโอ้โหน่ากินมาก ประจำตำแหน่งอดีตกระทะเอ้ยบะแมงกระทะแบบโคกโคก กรอบปะ
ยอดมาก
อุ้ยเสียงกรอบมากเลยเราโอ้ยเข่ามาแล้ว เธอสั่งเข่าจากกัน
สองเขาสองจานนะจ๊ะจ้ะ
เหรอ เฮ้ย นี่
ใส่มือเลยล่ะตัวเลย เด็ด
โอ้คนหลายแห้ง อันนี้ยังนี่ปิ้งหมู
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูเฮ้ยหมูหมูหรือไก่หมู
อันนี้แหนมหมู
แหนมกินกับตำบักหุ่งเนาะ
แมน
เอ
อุ้ยอาหารอีสานแซ่บๆค่ะร้านนี้ค่ะ
อย่างมากนี่เอียงก่อไก่ไหม
หอมห่วยๆเลย
อ๋อมันนวลเลยอ่ะโอ้
แหนมหมูจ้ะแหนมหมู
แหนมแบบอีสานบ้านเฮา
แมน
ไหนขอดูหน่อยโอ้โหย
แหนมหมูกินกับตำบักหุ่งอุ้ยสะใจแห้งถึกใจแห้ง
ปรับเขาให้ โอ้ยมักโตประจำตำแหน่งของคุณแม่แล้ว
แห้ง ต้องประจำตำแหน่งนะ
เออ
แซ่บนี่
แหนมหมูกินกับอันนี้
หมูย่างหมูแซ่บ
โอ้ย นี่ครับใครว่าน่ากินบ้างบวกหนึ่งมาหน่อยครับเดี๋ยวให้ดู
แต่ตอนนี้บ่ว่างจานตำบักหุ่งแล้วจ้ะ
<laughs>
แซ่บอีหลี
ดู สมซื้อแล้ววะ
หมูแซ่บ
หมูนี่เขาหอมเนาะแต่ไกลแล้วเขาเห็นแล้ว
เขาก็ตำบักหุ่งแห้ง
มีใครชอบกินแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อยมีใครชอบกินแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อย
ใครอยู่อุบลก็คอมเมนต์กันได้เด้อจ้าอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันได้เด้อ
ชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ
ใครอยากกินกดหนึ่งมา ขออนุญาตกินรับประทานแทนก่อนเด้อ
<laughs> โอ้ยเขาเห็นอันนี้เธอเราแบบแค่หมูแล้วแบบจานบักไงเลยอ่ะ
เนี่ย
ไป
หอมมาก
<laughs> หนาพินมาเฮ้ยเขาต้องมาล่องแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
มีใครชอบกินแกงหน่อไม้แบบนี้บ้าง
ถุงสุดท้าย
ถุงสุดท้าย อุ้ยเกือบไม่ได้กิน
เกือบไม่ได้กินถุงสุดท้ายค่ะ
ถุงสุดท้ายแกงหน่อไม้
มาดู ความเข้มข้น
ขอเบิ่งนะ โอ้โหดู
ดูน้ำ
จะเลิศอาหารแทนอนมานี่
อาหารอีสานแซ่บๆค่ะร้านนี้
<laughs> เป็นร้านแบบอยู่ริมถนนนะแต่คนเยอะมากบรรยากาศบ้านๆเลย
แม่ กินกับข้าวสวยหอมๆอันนี้คือแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ The best เลยวะ
The best เลย
เฮ้ย
แกงหน่อไม้
เพราะว่าเขาต้องล่องแล้วล่ะโอ้ยมึงเขาเหลือใจแคบหมูแล้วไหม
แซ่บอีหลีลุง
ใครชอบกินแคบหมูแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อยครับ
อุ้ยบ่ผิดหวังเลยลุง สำหรับเฮาให้เก่าเลย 9.5 เลยอะ
โอ้ย เต็มคาราเบลนี่
จากใจคนชอบกินอาหารอีสาน
นี่อันนี้ตำป่ามันมีหลายตำนะมีตำอะไรบ้างนะ
ตำปลาตำกุ้งสดตำปูปลาร้ามีหลายตำจ้ะแต่ที่เฮามักที่สุดคือตำปลา
ตำปูปลาร้า ตำป่า
แต่ว่าบ่ได้กินในป่าได้จ้ะกินในร้าน
<laughs> อุ้ยเสียงกรอบแห้งอ่ะ
กรอบมากบ่ท่านเห็นแม่ลูกอยู่เลย
ปูลาบ่าย 3
โอ้บ่าย 3แม่เปิดจังโมงหอจังโมง
ป้า
ตั้งแต่6 โมงจนบ่าย 4
อ๋อ
ปิด 4 โมง
ปิด4 โมง
6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นเปิดซื้อมืออยู่บ่
แม่หยุดวันพุธค่ะ
อ๋อเปิดซื้อมืออ๋ออยู่วันพุธอยู่วันพุธ
หยุดวันพุธ
จ้าหยุดทุกวันพุธ
ผักเนาะแม่เนาะตำซึ่ง
<laughs>
ติดใจแห้งจะเตะสื่ออันหนาปลาร้า
ให้เมื่อโลดลูก
แม่ทัดท้องลบไปค่ะนี่
แม่ยิ้มแพ้แว่ได้นี่
แม่ยิ้ม
อยากกินเมื่อไหร่ให้มานะคะ
<laughs> เออ
บ่มาบ่ได้มาอุบลต้องมานี่
<laughs>
ถือว่ามาบ่หอดอุบลทุกอย่างแสบเบิด
นี่ซื้อกลับบ้านเลย
ซื้อปลาร้า คุณแม่ทัดทอง
<laughs>
เห็นคุณแม่ปากงามๆเอาลิปมาฝากคุณแม่ลิปฟินเวอร์ลิปฟินเวอร์นี่ค่ะแจกค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าปุ๊บสวยปั๊บได้แม่สีงามบ่แม่
งามอยู่แต่
ถึกใจ
แม่มักสีแบบม่วง
อมม่วงอมม่วงไม่ได้ถือมาติแม่
อมม่วงอ๋อ <laughs>
ถือมาแต่แดงกับพีชแม่
เขาผสมไงผสม
นี่นะแม่สุดยอดแม่
อุ้ยงามซะละ
สุดยอด
<laughs> อุ้ยงามเลยอ่ะ
อุ้ยแม่สุดยอดเลยแม่
อุ้ยผสมงามเลย
สวยสวยมากขอบคุณมากนะ
ป้า ดบัดเทนี่ละตำบักฮุงมาได้พักดอกบัด
ขอบคุณครับ <laughs>